นี่นะคะตะกี้เราก็ถ่ายไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วนี่เรากำลังจะกินนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เทอร์มินอล 21 นะคะทุกคน
ยัง
นี่ฉ่ำๆคือแบบว่าหาที่ถูกที่ไหนไม่มีแล้วอะในโลกใบเนี้ย คือเฉพาะก็คือในห้างนะคะ เป็นกะเพราถาด กะเพราถาดยักษ์ ราคาไม่ยักษ์นะคะ เรามาอาหารชั้นสูง ไม่สูงได้ไงอยู่เทอร์มินอล 21 นะคะ นี่นะคะ อาหารชั้นสูงแต่ราคาหลักสิบนะคะ แบงค์ร้อยมีทอนทุกคน วันนี้ก็อิ่มหนำสำราญกันไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเฟดรูปให้ดูนะว่า อันนี้กะเพราทะเลนะ ทะเลทะเลนะคะ แถมมีไข่ดาวด้วย 62 บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ตะกี้นะคะ ที่เราไปกินนะก็เป็นข้าวมันไก่ทอดแล้วก็เป็นไก่ตอนนะคะ 35 บาท อิ่มสุดน่ะ ที่สุดเลย โคตรประหยัดเลย คนไทยและคนต่างชาติเยอะมากนะคะ แล้วเป็นสถานที่ใจกลางเมืองขายได้นะราคาเนี้ยแล้วอิ่มอร่อยด้วยนะทุกคน นั่งที่นั่งเยอะแล้วก็สบายมากๆเลยค่ะ ที่นั่งเยอะแยะมาก คนเยอะมาก อาหารเยอะมาก อร่อยมาก เลิศ 10 เต็ม 10 ไปเลย คุณภาพและราคาด้วยนะ แล้วนี่นะคะที่เราบอกว่า ข้าวมันไก่นะคะ ราคา 30 นิดๆเองนะคะทุกคนอุ้ยดูสิ น้ำจ้งน้ำจิ้มนะคะ แล้วเขาก็ให้เยอะด้วยนะคะ จัดหนักๆพูนๆไปเลยจ้ะ อันนี้นะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะสั่งเป็นไก่ทอดแล้วก็ไก่ตอนด้วยนะคะ ก็เป็นไก่ต้มเนี่ยแหละ แล้วก็มีน้ำซุปด้วยนะคะ ราคานี้นะคะ 35 บาทเท่านั้น แล้วก็ไปต่อที่กะเพราถาดยักษ์ของเรานะคะ เอานี้เลยนะคะ เอาเนี่ยแพงๆเลย แพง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  62 บาทเท่านั้นเองนะคะ บอกได้เลยว่าถาดเนี้ย จุๆไปเลยจ้ะนี่ค่ะ เป็นทะเลทะเลนะคะ แถมไข่ดาวด้วย 62 บาทนะทุกคน ดูสิ ขายราคาเนี้ยบนห้างไม่ได้แล้วแหละ